อันนี้บ่อใหญ่กว่าเพื่อนนะ รองจากบ่อข้างในเมื่อกี้ที่ไปเดินมาเนาะ บ่อใหญ่ เอาเราหลงทิศเหรอเนี่ย นี่ทิศตะวันออกอยู่ฝั่งนี้ นู่นรหัสอีกอันหนึ่ง แต่ว่าอันนู้นไม่ได้เปิด บ่อนี้กับบ่อแรกไม่ได้เปิด เปิดบ่อที่สาม โอ้ย สะออนแต่หญ้านี่แหละ คิดฮอดงัวเลย บรรยากาศดีดี ลมเย็นเย็น ใกล้บางปูเนาะ ใกล้สถานตากอากาศบางปูนะทุกคน ไม่ไกลหรอก จะว่าใกล้ก็ไม่ไกล จะว่าไกลก็ไม่ไกล พอไปพอมา พระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนเช้า บรรยากาศใกล้บ่อ มันก็ลมพัดมาเย็นๆ จากน้ำนะทุกคนเนาะ มันก็จะเย็นๆ เดี๋ยวเย็นนี้ พี่สาวจะลงกุ้ง เราจะได้ดูบรรยากาศนั้นกันนะ เราก็เห็นแต่ในคลิปนะ ตอนพี่สาวลงนะ น่าจะเป็นบ่อนี้แหละ มีปลาเนี่ย ปลาดา มีปลาด้วย มีปลาด้วย จะพามาดูละ ไอ้บ่อฝั่งนี้อีกจักหน่อยหนึ่ง โอ้ ผักกระถินเพียบเลยนะทุกคน กระถินใหญ่มั้งนี่ แต่ก็กินได้อยู่นะ พูดถึงว่าเนาะ หรือยังไง ใครว่าไงบ้าง บ่อนี่กว้างกว้าง กว้างมากทุกคน นู้นสุดนู่นเลยนะน่ะ สุดนู้นที่มองเห็นน่ะ บ่อเมื่อกี้อันที่นั่นยังเล็กกว่าเลยนะ อันที่ละหัดนะ โอ้ กระถินใหญ่ เยอะจริงๆ เยอะมาก เต็มเลย ฟักยาวดา ดูดู ผักบุ้งก็หลายหลาย ถ้าเป็นผักบุ้งแก้วเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เอาผักบุ้งแก้วมาปลูกเนาะ ผักบุ้งนี่ก็กินได้คือกัน แต่ว่ามันแก่แล้วไง นะ นกมาหากินปลาไหมนู่นนะ บินอยู่นู่นนะ นี่ รหัสอีกหนึ่งตัว น่าจะลอยปิดไปแล้ว เพราะว่าเมื่อวานลุงก็มาอยู่นี่แหละ พาเดินชมบรรยากาศรอบขอบบ่อแหละทุกคน นี่ วิวโดยรอบ ในรอบ 10 ปีไหมที่เรามา เอาบรรยากาศดีๆ มาให้ชม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนในการรับชมที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า